แร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์มีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกาย แร่ธาตุสังกะสีเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันการติดเชื้อได้ดียิ่งขึ้น ช่วยสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ทำให้แผลหายเร็วขึ้น ช่วยบำรุงผิวพรรณให้แข็งแรง ผิวดูอ่อนเยาว์ ลดการอักเสบ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกาย โดยเฉพาะวัยเด็ก ช่วยในการรับรสและกลิ่น สำหรับคนที่ได้รับไฟเตต ออกซาเลต แทนนิน และไฟเบอร์ จะมีผลให้การดูดซึมแร่ธาตุสังกะสีลดน้อยลงด้วย สวัสดีครับ คนรักสุขภาพทุกท่าน มาติดตามรับฟังสาระดีๆของแร่ธาตุสังกะสี เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง และมีสุขภาพดีกันครับ สังกะสีจะเก็บสะสมไว้ในร่างกายประมาณ สองถึงสาม กรัม และร่างกายสามารถดูดซึมสังกะสีเข้าเส้นเลือดได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หากร่างกายได้รับสารอาหารนี้เป็นปริมาณมาก สารอาหารบางส่วนจะเกาะกับโปรตีน และเก็บอยู่ตามผนังของลำไส้ ซึ่งร่างกายสามารถสูญเสียสารอาหารนี้ได้เมื่อเซลล์บริเวณลำไส้ตาย และจะถูกขับออกทางอุจจาระ แต่หากร่างกายได้รับสารอาหารนี้เป็นจำนวนน้อย ร่างกายจะนำเอาสารอาหารที่เก็บสะสมตามผนังลำไส้มาใช้งาน หน้าที่ของสังกะสี หนึ่ง จำเป็นสำหรับเอนไซม์ต่างๆ เพื่อให้การทำงานของร่างกายเป็นปกติ เช่น เอนไซม์ที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ รักษาสมดุลสภาพความเป็นกรดด่างภายในร่างกาย หรือต่อต้านการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน สอง ช่วยในกระบวนการทำงานของวิตามิน เอ ดี และฮอร์โมนต่างๆ เช่น ฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนเพศชาย หรือฮอร์โมนเพศหญิง เป็นต้น สาม ช่วยในการจัดเก็บและปล่อยฮอร์โมนอินซูลิน สี่ ช่วยในกระบวนการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ห้า ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนและ ดี เอ็น เอ หก ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์สืบพันธุ์ เจ็ด ช่วยในกระบวนการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเนื้อเยื่อและแผลเป็น แปด ช่วยในกระบวนการหมุนเวียนวิตามิน เอ เก้า ช่วยรักษาสภาพเซลล์เมมเบรน สิบ ช่วยในระบบภูมิคุ้มกันโรค สิบเอ็ด ช่วยชะลอความแก่ สิบสอง ช่วยลดคอเลสเตอรอล อาการเมื่อขาดสังกะสี หนึ่ง ร่างกายติดเชื้อโรคได้ง่าย สอง การเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร สาม การเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงานมีประสิทธิภาพลดน้อยลง สี่ ท้องร่วง ห้า ไม่อยากอาหาร หก ผิวหนังเป็นผื่นและหลุดลอกได้ง่าย เจ็ด เป็นรังแค แปด เป็นโรคโลหิตจาง เก้า มีอาการเสมือนขาดวิตามิน เอ ดี สิบ ประสาทรับรสและกลิ่นไม่ดี สิบเอ็ด ขาดความต้องการทางเพศ สิบสอง มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากและอาจเป็นหมันได้ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการขาดสังกะสีได้แก่ คนที่ได้รับไฟเตต ออกซาเลท แทนนิน หรือไฟเบอร์ ซึ่งทำให้การดูดซึมสังกะสีลดน้อยลง สอง คนที่ทานแต่ผักเพียงอย่างเดียว เพราะสารอาหารนี้จะดูดซึมจากสัตว์ได้ดีกว่าพืช สาม คนที่มีอายุมากขึ้น สำหรับความหมายของไฟเตตคืออินทรีย์สารที่มีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบ พบในเมล็ดธัญพืชต่างๆ ซึ่งจะไปเกาะกับแร่ธาตุบางชนิด ทำให้ความสามารถในการดูดซึมลดน้อยลง ออกซาเลต คือกรดอินทรีย์ที่พบในผักสีเขียว ซึ่งจะไปเกาะกับแร่ธาตุบางชนิด ทำให้ความสามารถในการดูดซึมลดน้อยลง แทนนิน คือสารที่พบในชา ใบชา หรือเมล็ดธัญพืชบางชนิด ซึ่งจะไปเกาะกับแร่ธาตุบางชนิด ทำให้ความสามารถในการดูดซึมลดน้อยลง ผลของการบริโภคสังกะสีมากเกินความต้องการ หากได้รับสังกะสีมากเกินไป จะมีผลให้แร่ธาตุทองแดงลดน้อยลง และหากบริโภคถึง หนึ่งถึงสอง กรัม อาจทำให้ หนึ่ง เกิดการระคายเคืองตามลำไส้ สอง อาเจียน สาม ไม่อยากอาหาร สี่ ท้องร่วง ห้า ปวดท้องน้อย หก ปวดศีรษะ อย่างไรก็ตาม ไม่ควรทานสารอาหารนี้เกินวันละ สี่สิบ มิลลิกรัม แหล่งอาหารของสังกะสี พบในเนื้อสัตว์ที่มีสีแดง เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อเป็ด ตับ มีสังกะสีประมาณ สิบห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัมอาหาร ไข่แดง มีสังกะสีประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัมอาหาร ตับ มีสังกะสีประมาณ สี่ถึงเจ็ด มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัมอาหาร หอยนางรม มีสังกะสีประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัมอาหาร สำหรับผักและผลไม้มีปริมาณสารอาหารนี้ค่อนข้างต่ำ ปริมาณความต้องการสังกะสี เด็ก ห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ แปรผันตามความต้องการใช้พลังงาน ผู้ใหญ่ประมาณ สิบห้า มิลลิกรัม ต่อวัน หญิงตั้งครรภ์ ความต้องการ ยี่สิบ มิลลิกรัม ต่อวัน หญิงที่อยู่ในระยะให้นมบุตร ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ต่อวัน Health good feel good.